เฮ้ย
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one.
ใจเอาไว้
จ้า เฮ้ยเฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่ เฮ้ย
แล้วยังไงล่ะ
เฮ้ย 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 จ้า ว้า จ้า
Perfect.
ไม่ยกโทษให้เด็ดขาด
ฉันก็จะขอต่อสู้ในฐานะมนุษย์ในฐานะไฟส์
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight.
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ย่า คอยดูกันแล้วกัน
แล้วยังไงล่ะ
เฮ้ยอันตรายไฟ เฮ้ย
อะไรกัน
ยา นี่เลย ชักถูกใจซะแล้ว
Perfect.
แบบนี้นะมัน เหมาะกับฉันมากกว่า
ถ้านายต่อต้านองค์กรสิ่งที่พวกเราควรทำก็มีอย่างเดียว
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight.
เฮ้ย
ไรเดอร์ซี่ โทษทีนะ
เฮ้ย เตรียมใจเอาไว้เถอะ
หายไปซะ หน่วยเอบุกเข้าด้านหน้ายิงต้านไว้หน่วยบีและซีเข้าล้อมปิดกั้นทางหนีไว้ ไรเดอร์สติง สิ่งสำคัญที่สุดในการต่อสู้นั่นก็คือ Perfect Harmony การประสานงานอันสมบูรณ์แบบ การใช้เดี่ยวจะทำจังหวะของทีมเสียหาย Rider Sting
Perfect!
หากเอาชนะเป็นทีมไม่ได้ ก็ไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง
ใช่แล้วกำจัดนายคือหน้าที่ที่ฉันได้รับมา
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
เตรียมใจเอาไว้เถอะ
ขอดูฝีมือหน่อยสิ
ใจเอาไว้
ไรเดอร์สติง
ฝีมือไม่เลว
ฉันรอจังหวะนี้อยู่แล้ว ที่เหลือฉันจัดการเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่า ไรเดอร์สติง เฮ้ย เฮ้ย อุตส่าห์คิดว่าคุณเป็นคนเก่งกว่านี้ซะอีกนะ ไรเดอร์สติง Perfect Harmony บทที่2จังหวะที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม
อีกเดี๋ยวนะก็จะหายไปจากโลกนี้แล้ว
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
ไรเดอร์คิก แล้วชนะฉันไม่ได้เหรอ
เตรียมใจเอาไว้เถอะ
หายไปซะเถอะ ไรเดอร์คิก
Perfect!
หุบปากซะ
มาสู้กันแบบตัวตัวเลย ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
มาเลยมาเลย เฮ้ย เตรียมใจเอาไว้เถอะ เฮ้ย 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 ปิดฉากในอึดใจเลย จัดการเจ้านี่แล้วกัน แย่แล้ว เอาละ ไรเดอร์ เอาใจ ย่า พลังวัยรุ่นมหาจักรวาล ยอดไปเลย แบบนี้มันง่ายจะตาย
นี่นาย ขอแก้แค้นแทนพี่ฉัน
แล้วสู้กันนะมีเหตุผลอื่นด้วยเหรอ มาช่วยฉันไม่เจ็บหน่อยดีกว่ามั้ง มา
Round one. Fight!
มาสู้กันดีกว่านะ
นายเสร็จฉันแน่ ถอยสักหกเฮ้ย ช่วยไม่ได้
Perfect!
ไม่ว่าจะใช้วิธีสกปรกแค่ไหน ฉันต้องเอาชนะมันให้ได้